สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่ผมช่างนัน Airsoft กันนะครับ อยู่กับร้าน HUDCHEW AIRSOFT กันนะครับผมก็ สวัสดีปีใหม่นะครับเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผม ก็ปีใหม่นี้นะครับช่องเรานะครับทั้งช่อง HUDCHEW AIRSOFT กันและช่องบีบีร้านบีบีกันและแบงกันมือ2นั้น ครบ 10,000 Subscribe ทั้ง2ช่องแล้วนะครับผมที่ผมมาได้ทุกวันนี้ ก็เพราะว่าเพื่อนๆนะครับผม เมตตาเอ็นดูนะครับผมช่วยอุดหนุนของจากร้านเรานะครับผมทำให้ผม ก็พอมีที่ยืนในสังคมอยู่บ้างนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆมากจริงๆสำหรับปีใหม่นี้ขอให้เพื่อนๆนะครับผมร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะครับผมอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่า มีเงินแล้วก็มาช่วยซื้อปืนร้านผมด้วยวันนี้ผมช่างนัน Airsoft กันก็มีเท่านี้แหละครับผมก็ เดี๋ยวก่อนจากกันไปนะครับผมจัดชุดใหญ่ให้เพื่อนๆ1ชุดเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Eco ASI นะครับผมหรือปืนกล Uzi ตัวนี้นะครับผมสวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆ แล้ว มีอะไรเนี่ยผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับฝากกดติดตามทั้ง2ช่องของเราด้วยทั้งช่อง HUDCHEW AIRSOFT กันและช่องร้านบีบีกันและแบงกันมือ2ฝากเพื่อนๆช่วยกด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับวันนี้ผมช่างนัน Airsoft กันขอตัวลาไปก่อนก่อนจากกันไป จัดให้1แม็ก ขอบคุณมากครับ